สับสอง
ยังไม่ได้ทำงานเลยหอบซะแล้วนะครับ <laughs>
นี่นะครับผม ตอนนี้เราก็ได้คาดเอาไว้นะครับ เจ้าของจะเอาแบบยังไงล่ะเขาจะเอาแบบข้าวตอนะครับข้าวงอกเองนะครับ สูบน้ำเข้าแล้วก็ย่ำไปแล้วก็เอาน้ำออกนะครับ เสียดายนะครับผมไม่มีครบนะครับสงสัยต้องทำครบไปแล้วนะครับ นี่ตอนนี้ก็ซ้ำมากัน3 คันนะครับ ของพ่อจรวดแล้วก็ไม่ต้องเดินนะครับผมสบายเลยครับผมชิวๆ นี่ โอ้ โน่น นก็รถลุงฟิวบ้านสี่แยกนะครับขับโดยน้องชายนะครับ ส่วนฝั่งนู้นก็เป็นร้านผมนะครับให้ไปขับแทนก่อนนะครับกำลัง อายุเท่าไรเองนั่นน่ะนะผมก็ลืมอายุร้านนะครับ10หน่อยๆนะครับ10หรือเปล่า นะครับป.4หรือเปล่านี่แหละประมาณนี้แหละครับ ก็อาจจะสูงๆหน่อยๆนะครับ เอา โอ้สนุกเขาเลยครับงานนี้ <laughs> นี่ก็ ฝนจะตกนะครับผมแดดแรงมากเลย เมื่อกี้ก็ตกมาแล้วหน่อยๆนะครับ โอ้ ร้านมันขับมันก็ยังไงล่ะมันสูงหน่อยๆนะครับมันก็อาจจะหนักหัวเนาะเพราะว่าแฮนด์มันสูงนะครับ อ๋อ คันแรงนะครับผม โอ้สับสอง สับรับจัด <laughs> โอ้ โอ้ มันลื่นนะครับ นี่ สกี <laughs> สกีของผมมันหักนะครับมันหักครึ่งก็เลยแบ่งกันกับน้องนะครับเอาคนละครึ่งมามัดกันนะครับใช้คนละครึ่งเนาะ โอ้ นี่ครับผมของพ่อน้องจรวดนี่ชิวๆเลยนะครับ เสียดายไม่มีกิมบอลนะครับจะเดินถ่ายมันก็ภาพอาจจะสั่นนะครับ นี่ร้านครับชิวๆนะครับ ถ้าหัวมันลงหัวมันเชิดกว่านี้นะครับเครื่องอาจจะไม่หนักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าตอนนี้หัวมันจิ้มลงนะครับมันก็อาจจะหนักๆหน่อยๆนะครับแต่ก็ไม่มีผลอะไรเนาะ ร้านก็ยังขับได้นะครับ ว่า150ตัวนี้นี่ไม่ได้ถ่วงมันนี่เล็กมากนะครับ เล็กกว่าของ120อีก120ตัว DI นะครับ นี่ คันนี้ก็ย้อนแสงหน่อยๆนะครับ โอ้ โอ้โอ้ เอ็ก เลี้ยวไปนู่น เอามาแล้วครับ <laughs> โอ้คันนี้นี่แรงจริงเลย โอ้เสียดายวิ่งถ่ายไม่ได้นะครับ ภาพมันสั่นนะครับ กิมบอลก็มาเสียนะครับเมื่อเช้ายังถ่ายดีๆอยู่เลยนะครับวางไว้เฉยๆมันก็เสียผมละงงเลยครับ ถ่ายเสร็จแล้วก็วางเอาไว้นะครับ เรามาถ่ายอีกกลายเป็นหมุนอย่างเดียวเลยไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับ โอ้สับสอง <laughs> นี่นะครับฝั่งนี้วินเครื่องที่ใช้ก็เป็นวินหน้า6 นิ้วนะครับวินหลัง10นะครับก็ไปเกียร์1เนาะเมื่อกี้ผมใส่เกียร์2ไปแล้วแหละแต่ว่าก็ไปได้ไม่ไกลนะครับก็หนักรถนะครับ โอ้ นี่ก็ของพ่อน้องจรวดนะครับ นี่นะครับผมที่นั่งเขา พ่อน้องจรวดตัวนี้นี่ทำหมดกี่บาทนี่ ทำหมดกี่บาท
รถจะรถเชื่อมครับ
โอ้หมดแต่รถเชื่อมเก็บเศษเหล็กมาทำ โอ้ย สบายแล้วครับผม นี่นะครับเขาทำมาใช้ตั้งแต่ช่วงไถ ช่วงนาปีแล้วนะครับตอนนี้ก็นาปังถึงนาปรังจะถึงนาปีแล้วนะครับก็ใช้งานมานานอยู่ครับตัวนี้ก็ถือว่าผ่านนะครับ เหลือแต่ของผมนะครับ ยังไม่เสร็จเอานะครับ ต้องใช้อย่างนี้ไปก่อนนะครับ <laughs> สงสัยต้องจัดครุบแล้วนะครับ ใครพอจะรู้นะครับครุบแถวไหนดีๆหน่อยนะครับ คอมเมนต์บอกผมหน่อยเนาะ เผื่อว่าจะได้ซื้อมาใช้บ้างนะครับ ครุบดีๆราคาถูกๆหน่อยนะครับ ผมที่ไหนมีก็คอมเมนต์บอกผมด้วยเนาะ เผื่อว่าจะได้ไปซื้อนะครับ นี่นะครับ เป็นยังไงบ้างชิวๆชิวๆ สนุกไหม <laughs> โอ้อย่างนี้ชอบนะครับ เรื่องเรียนนี่ไม่เอานะครับ <laughs> พูดเลยเลยเลย <laughs> ทดสอบตัวเอง อย่างนี้ต้องหาครบมาใช้แล้วนะครับ เผื่อว่าทางอีสานจะนิยมแบบแถวภาคกลางเนาะผมเห็นแล้วก็โอ้ก็น่าทำนะครับ สูบน้ำใสนะครับ แต่แถวบ้านผมไม่มีนะครับ นี่มา ต่างที่นะครับ มาเขตทางปรือใหญ่นะครับ บ้านทางบ้านขี้เหล็กนะครับ นี่